ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้ง
เอ้ยนี่มีน้ำตกแล้วว่ะน่าจะมีข้าวเหนียวลาบส้มตำเนอะจะได้ครบเซตอาหารอีสานเลยไง นี่มุกฉันฝืดเหรอห้อยโหน
ฝืดสนิทเลยอ่ะ หาน้ำมันมาหยอดมั้งเฮ้อะ นะ
จ้ะ พิมจ๋า น้องพัดพี่ขอจานใบหนึ่งสิจ๊ะ
ครับ
ครูครับผมขอที่เปิดขวดหน่อยครับ
ที่เปิดอ๋อ อยู่ตรงนี้จ้ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไหมคะ หนึ่ง
ถ่ายด้วย
สอง
มาเร็วถ่ายรูปกัน
มาตรงนี้ตรงนี้
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
อ่ะเร็ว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 
โอ้ย
เอาพร้อมยังอ่ะพร้อมนะ
เดี๋ยวค่ะพี่กายเดี๋ยวค่ะ คิดมาถ่ายด้วยกันสิ
ไม่เป็นไรครับถ่ายกันเถอะ
งั้นมาถ่ายให้หน่อยสิ ฉันจะถ่ายกับไหม
คราวนี้เย่ส่งเสียงหน่อย happy ได้เย่ ต่อไปเอาอะไรดี
เอาละและทีนี้พวกแกออกไปก่อนนะคือ ฉันจะถ่ายกับไหมสองคนอะไปได้แล้วไปเลยไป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  ไป
แต่หมายว่า
ไหมห้ามปฏิเสธพี่นะจ๊ะ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่พี่ให้เลือดไหมไงจ๊ะ ถ่ายสิ ถ่ายให้สวยๆนะ
พอสักทีเถอะค่ะพี่กาย ไหมหิวแล้วอะค่ะ
ก็ได้จ้ะ งั้นไป นี่มันอะไรอ่ะ ทำไมถึงไม่มีรูปฉันเลยอ่ะ
ก็คุณบอกให้ผมถ่ายให้สวยๆไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ไอ้
พี่กายโอ๊ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ตายแล้วเหมียวรีบขึ้นจากน้ำเร็ว
โอ้
เหมียวไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยอะค่ะ
ผมมีผ้าเช็ดตัวในกระเป๋าครับเดี๋ยวมาให้นะครับ
ขอโทษนะครับพี่เหมียว
ขึ้นได้ไหมเนี่ย เด็กๆไปช่วยพี่เหมียวเร็วลูก
ครับระวังนะครับ
หายไปอีกทีนั่นน่ะ
เอ้า แล้วนี่ไหมหายไปไหนเนี่ย ยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ด้วย ถ้าไหมเป็นอะไรไปนะ ก็เพราะแกนั่นแหละ
อ้าวครูทำอะไรครับ
อ๋อพอดีพี่เหมียวเขาตกน้ำอ่ะครูเลยมาผ้าเช็ดตัวให้เขา
โอ้โหน่าสงสารอุตส่าห์แต่งตัวมาซะสวยเลย
ใช่ ป่านนี้ร้องไห้ขี้มูกโป่งมาแล้วมั้ง
เออแล้ว ครูไม่ไปเล่นน้ำด้วยกันเหรอครับ
ไม่ละเราไปเถอะ
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบ